เมื่อลูกฉันโตแล้วอยากแยกห้องทำยังไงดี คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่มีลูกสองคน และจับให้ลูกนอนด้วยกันตั้งแต่เด็กๆนั้น ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าพี่น้องจะได้ใกล้ชิดกันและดูแลซึ่งกันและกัน แต่เมื่อเด็กๆโตขึ้นก็คงอยากได้พื้นที่ส่วนตัวใช่ไหมล่ะครับ โดยเฉพาะใครที่มีลูกชายและลูกสาวอยู่ในครอบครัวเดียวกัน วันนี้ก็เลยอยากมาคุยว่าเราจะแบ่งแยกห้องยังไง ให้จัดการ space ได้อย่างคุ้มค่าและสวยงามเป็นระเบียบที่สุดครับ เริ่มจากสมมุติว่านี่คือแปลนห้องเดิมนะครับ ขนาด9คูณ4เมตร เดิมทีอาจจะมีการวางเตียง single bed 2เตียงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อลูกชายลูกสาวเราโตขึ้น เราอยากจะแบ่งห้องนี้เป็น 2 ห้อง เราจะทำยังไงได้บ้าง เริ่มจากแบบแรกนะครับ คือการกั้นผนังแบ่งห้องตรงๆแบบดื้อๆเลย และใช้ตู้เสื้อผ้าเป็นตัวกั้น แบบในภาพก็ดูไม่เลวเลยใช่ไหมครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่ามันจะเกิดซอกเล็ก ๆ ที่เราเห็นอยู่ในภาพซึ่งก็จะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ งั้นเราลองมาดูอีก option ดูครับ นั่นคือการกั้นฉากเป็นลักษณะดังภาพ ซึ่งการกั้นผนังเป็นรูปทรงนี้ บวกกับช่องที่เราเว้นเอาไว้เพื่อใส่ตู้เสื้อผ้าได้อย่างพอดี เท่านี้ตู้เสื้อผ้าของทั้งสองห้องก็จะออกมาเรียบเนียน ดูเนียนไปกับผนัง แถมยังประหยัดพื้นที่ แบบนี้น่าจะดู work กว่าใช่ไหมครับ
สำหรับใครนะครับที่มีบ้านคอนโดหรือห้องเอื้ออาทรอยากจะขายหรือส่งต่อให้ยอดช่วยดูแล สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่าง หรือว่าส่งทาง inbox ได้เลยนะครับ